กาลาเทียบทที่6ข้อ14บอกว่าแต่ข้าพเจ้าไม่ต้องการอวดนอกจากเรื่องกางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราซึ่งโดยกางเขนนั้นโลกตรึงไว้แล้วจากข้าพเจ้าและข้าพเจ้าก็ตรึงไว้แล้วจากโลกนี้ เพราะว่าไม้กางเขนนั้นทำให้เราไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป2โครินธ์บทที่10ข้อ17บอกว่าถ้าผู้ใดจะอวดก็จงอวดองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดโรมบทที่15ข้อ17มันเป็นการถูกต้องที่ข้าพเจ้าภูมิใจและอวดทุกสิ่งที่พระคริสต์ทำผ่านชีวิตของข้าพเจ้าผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับเราควรอวดพระเยซูคริสต์สัจธรรมความจริงของพระองค์ทางของพระองค์พระลักษณะอันบริสุทธิ์ของพระองค์และพระองค์ปรารถนาให้เราเติบโตฝ่ายวิญญาณและเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆรับใช้พระองค์อย่างสัตย์ซื่อและเกิดผลและทำตามพระประสงค์สำหรับชีวิตของเราและการงานของพระองค์ที่ทรงเปลี่ยนแปลงเราให้ดำเนินชีวิตด้วยความรักและความถ่อมใจเราควรอวดว่าพระเจ้าเปลี่ยนเราและพระเจ้าแสนดีเราไม่ควรโอ้อวดว่าอาคารโบสถ์ของเราใหญ่หรือสวยมากขนาดไหนงานรับใช้ของเราเกิดผลมากแค่ไหนมีคนมาติดตามเรากี่คนเรามีการเจิมมากแค่ไหนเก่งแค่ไหน เรามีเงินมากหรือรวยมากแค่ไหนเอเฟซัสบทที่4ข้อ13บอกว่าจนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าจนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์พระเจ้าอยากให้เราถ่อมใจรักคนเหมือนองค์พระเยซูคริสต์เป็นคนที่ มีความสุภาพอ่อนน้อมเราสามารถอวดได้ว่าพระเยซูดีจริงๆพระเยซูเปลี่ยนฉันอย่าไปอวดเรื่องความรวยตึกใหญ่แค่ไหนดังแค่ไหนมีการเจิมมากแค่ไหนเยเรมีย์บทที่9ข้อ23บอกว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าอย่าให้ผู้มีปัญญาอวดในสติปัญญาของตนอย่าให้ชายฉกรรจ์อวดในความเข้มแข็งของตนอย่าให้คนมั่งมีอวดในความมั่งคั่งของตนพี่น้องครับอย่าโอ้อวดพูดว่าถ้าคุณมาร่วมในคริสตจักรที่ฉันรับใช้คุณจะรวยคุณจะมีเงินมากไม่ผิดอะไรที่มีเงินมากนะครับเพราะว่าพระเจ้าต้องการอวยพรเราในทุกด้านและใช้เราเป็นพระพรแก่คนอื่นเราควรจะโฟกัสที่จะนำดวงวิญญาณมาสู่ความรอดและช่วยพี่น้องให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์พระเจ้า ทรงเตือนเราบอกว่าอย่าเป็นคนที่สนใจเรื่องการเงินลูกาบทที่12ข้อ20ถึง21บอกว่าแต่พระเจ้าตรัสแก่เขาว่าโอ้คนโง่ในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องเรียกเอาไปจากเจ้าแล้วของซึ่งเจ้าได้รวบรวมไว้นั้นจะเป็นของใครเล่าคนที่สั่งสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวและไม่ได้มั่งมีจำเพาะพระพักตร์พระเจ้าก็เป็นเช่นนั้นแหละอยากหนุนใจพี่น้องจริงนะครับอย่าโฟกัสที่เงินทองความ เก่งความดังว่าใครมาตามนะครับอวดพระเยซูเท่านั้นนะครับ